ดูดวงชาวราศีพฤษภ นางฟ้าร้องโห ไปทำเขาทำไม นะครับ โดนปันกันแกล้งนะครับอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีนะครับผมชาวราศีพฤษภอยู่ของชาวราศีพฤษภดีๆดวงชะตาของนี้เขาเรียกว่าดวงชะตาเปิดรับทรัพย์รวยโชค จะมีโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลแต่ว่ามีคนขัดขวางขัดแกล้งนะครับกลั่นแกล้งเรื่องราวต่างๆเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวเร้นลับเรื่องราวอาถรรพ์เรื่องราวต่างๆคอยกลั่นแกล้งเรื่องราวต่างๆเข้ามาทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่ แล้วเขาอยู่ของเขาดีๆคุณไปทำกลั่นแกล้งเขาทำไม ครับผมท่านจะได้รับถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มมีการชิงไหวชิงพริบ มีการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายการที่ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาทุ่งข้าวเหลืองอารามเหลือกินเหลือใช้อ่านกู้เกิดความแช่มชื่นหัวใจพองโต ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคนะผม The Lover บังเกิดขึ้นในโชคชะตาจะไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักก็หลงพากันโสมนัสนะครับหนุ่มรักหนุ่มหลงนะผมดวงชะตาแบบนี้ตกตำแหน่งท่านที่ยังโสดจะได้มีแฟนท่านที่มีแฟนอยู่แล้วจะได้สุขสมสมหวังดังใจหมาย จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินจะได้รับข่าวดีเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม นะผมราชสีห์มานอนซบตักด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาได้เจอในสิ่งที่ใช่เป็นไปตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักร Wheel of Fortune บังเกิดขึ้นกับตัวท่าน เพราะฉะนั้น The World บังเกิดขึ้นในโชคชะตาการส่งแสงมนจันทราส่งแกะดวงแก้วมณีให้กับใครบางคนดวงชะตาจะเปิด การพลิกจากร้ายกลายเป็นดีโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลอัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทอง มีดดาบปักตรงกลางใจกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้น การประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีเพราะฉะนั้นดวงชะตาของท่านระวังให้ดีตกตำแหน่งแฮงแมนบางช่วงชะตา เพราะนั้นนางฟ้ายังร้องโหไปทำเขาทำไม นะผมการยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีของชาวราศีพฤษภควรที่จะต้องระแวดระวังเป็นพิเศษ นะผมปัญหาต่างๆที่นอนไม่หลับกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นให้ท่านระแวดระวัง ในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่างดวงชะตาของท่านไม่นานก็จะผ่านพ้นเรื่องร้ายๆ นะผมคนร้ายจะพังพินาศไปเอง อัศวินขี่ม้าส่งมอบเหรียญทองมาสู่ตัวท่านท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชาลอตเกิดขึ้นในโชคชะตา The Sun ปักธงรอเตรียมตัวชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาพระราชาส่งมอบเหรียญทองโอกาสทองเข้ามาสู่ตัวท่านแล้ว ดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมายท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน ครับผมตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชค นะครับผมสิ่งดีๆกำลังจะบังเกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภขอมอบเพลงนี้เป็นกำลังใจให้กับชาวราศีพฤษภ ครับผมเพลงเพราะๆเป็นกำลังใจให้กับท่านรับพลังบวกกันนะครับ
ราศีราศีพฤษภนางฟ้าร้องโหเขาไปทำอะไรให้คุณ คุณถึงกระทำใส่เขา เขาโดนมาหนักจริงๆฉันไม่เคยคิดร้ายใคร ไม่เคยทำคุณใสใส ใส่ใคร ทำตัวเป็นคนอยู่ในศีลมาตลอด ขอให้ฟ้ามีตา ราศีราศีพฤษภนางฟ้าร้องโหเขาไปทำอะไรให้คุณ คุณถึงกระทำใส่เขา เขาโดนมาหนักจริงๆฉันไม่เคยคิดร้ายใคร ไม่เคยทำคุณใสใส ใส่ใคร ทำตัวเป็นคนอยู่ในศีลมาตลอด ขอให้ฟ้ามีตา ขอให้ฟ้ามีตา ราศีราศีพฤษภนางฟ้าร้องโหเขาไปทำอะไรให้คุณ คุณถึงกระทำใส่เขา เขาโดนมาหนักจริงๆฉันไม่เคยคิดร้ายใคร ไม่เคยทำคุณใสใส ใส่ใคร ทำตัวเป็นคนอยู่ในศีลมาตลอด ขอให้ฟ้ามีตา ราศีราศีพฤษภนางฟ้าร้องโห เขาไปทำอะไรให้คุณ คุณถึงกระทำใส่เขา เขาโดนมาหนักจริงๆฉันไม่เคยคิดร้ายใคร ไม่เคยทำคุณใสใส่ใคร ทำตัวเป็นคนอยู่ในศีลมาตลอดขอให้ฟ้ามีตา ราศีราศีพฤษภ นางฟ้าร้องโห เขาไปทำอะไรให้คุณ คุณถึงกระทำใส่เขา เขาโดนมาหนักจริงๆฉันไม่เคยคิดร้ายใคร ไม่เคยทำคุณใสใส่ใคร ทำตัวเป็นคนอยู่ในศีลมาตลอด ขอให้ฟ้ามีตา
ท้ายคลิปรับฟังดูดวงของชาวราศีพฤษภ ต่อกันยาวๆนะครับ นางฟ้าร้องโห ไปทำเขาทำไม
สำหรับชาวราศีพฤษภเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงและโอกาสใหม่ๆ ในหลายด้านของชีวิตคุณจะได้เผชิญกับความท้าทายที่จะช่วยให้คุณเติบโตและพัฒนาตนเองได้อย่างมาก มาดูรายละเอียด ในแต่ละด้านกันค่ะ ด้านการงาน ในเดือนนี้ชาวราศีพฤษภจะพบกับความเคลื่อนไหว และการเปลี่ยนแปลงในที่ทำงานอย่างมาก อาจมีโครงการใหม่ๆ ที่ท้าทาย หรือการปรับเปลี่ยนโครงสร้างองค์กรที่ส่งผลกระทบต่อตำแหน่งงานของคุณ ในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกกังวลเล็กน้อยกับการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้น แต่นี่เป็นโอกาสที่ดีในการแสดงความสามารถและความยืดหยุ่นของคุณให้เปิดใจรับฟังความคิดเห็นใหม่ๆ และพร้อมที่จะปรับตัวกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนไป ช่วงกลางเดือนจะเป็นช่วงที่คุณได้รับความไว้วางใจ ให้รับผิดชอบงานสำคัญนี่เป็นโอกาสที่ดีในการแสดงศักยภาพ และความเป็นผู้นำของคุณอย่ากลัวที่จะแสดงความคิดเห็นและนำเสนอไอเดียใหม่ๆ ในที่ประชุมความคิดสร้างสรรค์ของคุณจะได้รับการยอมรับและชื่นชม ช่วงปลายเดือนคุณอาจได้รับข่าวดีเกี่ยวกับการเลื่อนตำแหน่ง หรือการได้รับมอบหมายโครงการพิเศษ ซึ่งจะเป็นโอกาสในการพัฒนาทักษะใหม่ๆ และสร้างเครือข่ายทางวิชาชีพที่กว้างขึ้น สำหรับผู้ที่กำลังมองหางานใหม่เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการส่งใบสมัคร และเข้าสัมภาษณ์งานโอกาสในการได้งานที่ตรงกับความต้องการและความสามารถของคุณมีสูง โดยเฉพาะในช่วงปลายเดือน คำแนะนำสำหรับการทำงานในเดือนนี้คือให้เน้นการพัฒนาทักษะการสื่อสาร และการทำงานเป็นทีมความสามารถในการประสานงานและสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงาน จะเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จในช่วงนี้นอกจากนี้ควรให้ความสำคัญกับการจัดการเวลาและการจัดลำดับความสำคัญของงานเพื่อรับมือกับภาระงานที่อาจเพิ่มขึ้น ด้านการเงิน ในด้านการเงินเดือนนี้จะเป็นเดือนที่ต้องระมัดระวังและวางแผนอย่างรอบคอบสำหรับชาวราศีพฤษภแม้ว่าจะมีโอกาสในการเพิ่มรายได้แต่ก็อาจมีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นเช่นกัน ในช่วงต้นเดือนคุณอาจได้รับข่าวดีเกี่ยวกับการเงิน เช่นโบนัสพิเศษ หรือรายได้เสริมจากงานพิเศษ แต่ควรระมัดระวังในการใช้จ่ายและไม่ควรใช้เงินฟุ่มเฟือยเกินไปเก็บเงินส่วนหนึ่งไว้เป็นเงินออมหรือเงินสำรองฉุกเฉิน ช่วงกลางเดือนอาจมีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น อาจเป็นค่าซ่อมแซมบ้านหรือรถยนต์ หรือค่าใช้จ่ายทางการแพทย์ การมีเงินสำรองไว้จะช่วยให้คุณรับมือกับสถานการณ์เหล่านี้ได้ดีขึ้น ช่วงปลายเดือนเป็นช่วงที่ดีสำหรับการวางแผนการเงินระยะยาวคุณอาจได้รับคำแนะนำที่ดีจากผู้เชี่ยวชาญทางการเงิน หรือพบโอกาสในการลงทุนที่น่าสนใจแต่ควรศึกษาข้อมูลให้ละเอียดก่อนตัดสินใจสำหรับผู้ที่มีหนี้สินเดือนนี้เป็นช่วงที่ดีในการวางแผนชำระหนี้อย่างเป็นระบบการจัดการหนี้อย่างมีประสิทธิภาพจะช่วยให้คุณมีความมั่นคงทางการเงินมากขึ้นในระยะยาวคำแนะนำสำหรับการเงินในเดือนนี้คือให้ทำบัญชีรายรับรายจ่ายอย่างละเอียดตั้งงบประมาณและพยายามควบคุมการใช้จ่ายให้อยู่ในกรอบที่วางไว้ควรหลีกเลี่ยงการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยหรือการซื้อของที่ไม่จำเป็นและพยายามเพิ่มเงินออมให้มากขึ้น ด้านยอดค้าขายสำหรับชาวราศีพฤษภที่ประกอบอาชีพค้าขาย หรือธุรกิจส่วนตัวเดือนนี้จะเป็นเดือนที่มีทั้งโอกาสและความท้าทายยอดขายอาจมีความผันผวนบ้างแต่ด้วยกลยุทธ์ที่ดีและการปรับตัวที่รวดเร็วคุณจะสามารถรับมือกับสถานการณ์ได้ ในช่วงต้นเดือนยอดขายอาจชะลอตัวลงเล็กน้อย แต่ไม่ต้องกังวลมากเกินไปนี่เป็นโอกาสดีในการทบทวนกลยุทธ์การตลาดและปรับปรุงสินค้าหรือบริการของคุณการสำรวจความต้องการของลูกค้า และการรับฟังข้อเสนอแนะจะช่วยให้คุณพัฒนาธุรกิจได้ดียิ่งขึ้น ช่วงกลางเดือนจะเป็นช่วงที่ยอดขายเริ่มปรับตัวดีขึ้น อาจมีลูกค้าใหม่ๆ เข้ามาหรือได้รับคำสั่งซื้อขนาดใหญ่ การให้บริการที่ประทับใจ และการรักษาคุณภาพของสินค้าจะช่วยสร้างความประทับใจ และทำให้ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำ สำหรับชาวราศีพฤษภเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลง และการเติบโตในด้านความรักทั้งคนมีคู่และคนโสด จะได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญเกี่ยวกับความสัมพันธ์และตัวตนของตนเอง ด้านความรักสำหรับคนมีคู่ สำหรับชาวราศีพฤษภที่มีคู่แล้ว เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการทบทวนและเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น คุณอาจพบว่าตัวเองและคู่ของคุณกำลังเข้าสู่ช่วงเวลาใหม่ของชีวิตคู่ ในช่วงต้นเดือนอาจมีความตึงเครียดเล็กน้อยในความสัมพันธ์ อาจเกิดจากความเข้าใจผิด หรือการสื่อสารที่ไม่ชัดเจนนี่เป็นโอกาสที่ดีในการฝึกทักษะการสื่อสารของคุณพยายามเปิดใจรับฟังความรู้สึกและมุมมองของคู่ของคุณการแสดงความเข้าใจและเห็นอกเห็นใจจะช่วยลดความตึงเครียดและสร้างความใกล้ชิดมากขึ้น ช่วงกลางเดือนจะเป็นช่วงที่ความสัมพันธ์ของคุณเริ่มเข้าที่เข้าทางมากขึ้น คุณอาจพบว่าตัวเองและคู่ของคุณกำลังวางแผนอนาคตร่วมกันไม่ว่าจะเป็นการวางแผนท่องเที่ยวการย้ายบ้านหรือแม้แต่การแต่งงานนี่เป็นเวลาที่ดีในการพูดคุยถึงเป้าหมายระยะยาวและความฝันร่วมกัน ในช่วงปลายเดือนคุณอาจรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของคุณกำลังเข้าสู่ระดับใหม่ของความเข้าใจและความผูกพัน คุณอาจค้นพบมิติใหม่ๆในตัวคู่ของคุณที่ทำให้คุณหลงรักพวกเขามากขึ้นไปอีกนี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการแสดงความรักและความชื่นชมต่อกันอย่างเปิดเผยคำแนะนำสำหรับคนมีคู่ในเดือนนี้คือให้ความสำคัญกับการสื่อสารที่เปิดเผยและจริงใจ พยายามเข้าใจความต้องการและความรู้สึกของอีกฝ่าย และอย่าลืมแสดงความรักและความชื่นชมต่อกันอย่างสม่ำเสมอการทำกิจกรรมใหม่ๆร่วมกันหรือการหาเวลาคุณภาพให้กันจะช่วยเติมเต็มความสัมพันธ์ของคุณ ด้านความรักสำหรับคนโสด สำหรับชาวราศีพฤษภที่โสดเดือนนี้จะเป็นเดือนแห่งการค้นพบตัวเอง และการเปิดใจรับความรักใหม่ๆ คุณจะรู้สึกมั่นใจในตัวเองมากขึ้น และพร้อมที่จะเปิดรับความสัมพันธ์ ในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกอยากออกไปเจอผู้คนใหม่ๆ และสร้างความสัมพันธ์นี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการเข้าร่วมกิจกรรมทางสังคมงานปาร์ตี้หรือกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับงานอดิเรกที่คุณชื่นชอบคุณอาจพบคนที่มีความสนใจคล้ายกันและเกิดความสนใจซึ่งกันและกัน ช่วงกลางเดือนจะเป็นช่วงที่คุณอาจได้พบกับคนที่ทำให้คุณรู้สึกพิเศษ อาจเป็นคนที่คุณรู้จักมานานแล้ว แต่เพิ่งมองเห็นในแง่มุมใหม่ หรืออาจเป็นคนแปลกหน้าที่เข้ามาในชีวิตคุณอย่างไม่คาดฝันให้เปิดใจ และให้โอกาสตัวเองในการทำความรู้จักคนนี้มากขึ้น แต่ก็อย่าเร่งรีบจนเกินไปให้เวลากับการสร้างความสัมพันธ์อย่างค่อยเป็นค่อยไป ในช่วงปลายเดือนคุณอาจเริ่มรู้สึกชัดเจนขึ้นว่า ต้องการอะไรจากความสัมพันธ์นี่เป็นเวลาที่ดีในการทบทวนเป้าหมาย และความต้องการของตัวเองอย่ากลัวที่จะตั้งมาตรฐานสูงสำหรับคนที่จะเข้ามาเป็นคู่ชีวิตของคุณแต่ก็อย่าลืมที่จะยืดหยุ่น และเปิดใจให้กับความเป็นไปได้ใหม่ๆ ด้วย คำแนะนำสำหรับคนโสดในเดือนนี้คือให้ความสำคัญกับการพัฒนาตัวเอง และทำในสิ่งที่คุณรักความมั่นใจ และความสุขที่แท้จริงจะดึงดูดคนที่ใช่เข้ามาในชีวิตคุณอย่ากลัวที่จะแสดงความสนใจเมื่อคุณพบคนที่ถูกใจแต่ก็อย่าลืมรักษาความเป็นตัวของตัวเองไว้ด้วย การใช้แอปพลิเคชันหาคู่อาจเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง สำหรับคุณในเดือนนี้แต่ให้ระมัดระวังและใช้วิจารณญาณในการพิจารณาคนที่คุณพบผ่านช่องทางออนไลน์ความปลอดภัยและความสบายใจของคุณควรเป็นสิ่งสำคัญที่สุด